เอาอีแตนซิ่ง The Mum ครับ เครื่องล็อกกี้ร้อยเจ็ดห้าเกียร์ล็อกกี้ครับผม มี slow inter ครับ เฟืองท้าย เอฟ สิบแปด ยางเก้าครับ คอกอลูมิเนียม ใส่ที่นี่สิบห้า สิบหกตันครับ ดูว่า โอ้โห โยกนิดนึงครับ เรียบร้อยครับ อ่ะสวัสดีครับ วิถีเกษตรพามาดูรถ The Mum ครับผม อีแตนซิ่ง ล็อกกี้ร้อยเจ็ดห้าครับผม เกียร์ล็อกกี้ด้วย slow inter แมันบอกเสี่ยหม่ำ สาม speed จะ สาม speed แล้วก็เฟืองท้าย เอฟ สิบแปด ครับผม โอ้นี่ครับ นี่ ดูน็อตก็พอจะดูออกครับว่าใหญ่แค่ไหนครับฮีโน่ครับนี่เผาข้าง สองสี่หกไปสองสี่หกแปดแปดน็อตนะครับ ยางก็เป็นยางเก้าครับ โอ้เขาใหญ่อยู่แล้วนะครับใหญ่ ใหญ่เพื่องานแบกครับ ดูเครื่องเขาก่อนครับ ครับ เครื่องเป็นร้อยเจ็ดห้าครับ ล็อกกี้ร้อยเจ็ดห้า ด้วยความใหญ่นี่ก็ เข้ามาในหัวเก๋งนิดนึงครับ แก มีทีเด็ดคือ แต่แปดเสียง ว้ามีเบรกมืออย่างดีเหมือนตัวนี่ <laughs> เบรกมือเอา นี่ครับโอ้เกียร์ล็อกแกยังสวยๆเลยครับ นี่ครับเบรกจิฟฟี่ นี่ครับไอ ฮีโน่ เอฟ สิบแปดเฟืองท้ายเขาครับ พอแปดสามครับผม ทรงสวยอยู่ครับผม คอกอลูมิเนียมคอกอลูมิเนียม ความยาวนี่ ความยาวแค่คอกนี่ จากจุดนี้ถึงจุดนี้นี่ น่าจะประมาณเกือบเกือบหกเมตรครับ หัวนี่อีกสองเมตรเป็นแปดเมตรครับ ถ้าจอดนี่ตัวเปล่าถึงท้ายนี่เท่ากับสิบล้อครับ กว้างสองเมตรสามสิบห้า โอ้โหทอทวีซับครับผม นะดูฝั่งนี้ครับ นี่แกเอาไว้ บังฝุ่นครับ นี่ครับสวยเพราะข้อกอลูมิเนียมแก สนิมไม่ขึ้นครับ อืม อ๋ออีแตนซิ่งขาโหด ใส่ทีละ สิบหกตันนะครับผม ดูว่าใหญ่ไม่ใหญ่ก็ดูคนนะครับผม เจ้าของรถนะ อยู่ด้านหน้าครับดูคนครับ